อะไรวันนี้จะอะไรอีกฮะ แต่งตัวบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะกระโปรงยาวเป็นสุ่มไก่เลยวันนี้ไม่ต้องเข้าประชุมนะนั่งรอข้างนอกไปเลย แต่บอสคะคือโปรเจกต์เนี้ยฉันตามมานานมากแล้วนะคะได้โปรดให้โอกาสฉันได้ไหมคะบอสให้โอกาสกันเหรอ ก่อนจะขอโอกาสคนอื่นเนี่ยช่วยดูหนังหน้าตัวเองก่อนสารรูปแบบนี้จะมาขอโอกาสคนอื่นได้ยังไงบอสพูดเกินปุยมุ้ย อ๋อ ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อแล้วก็ ช่วยกลับไป เปลี่ยนกระโปรงให้มันสั้นๆกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะกระโปรงมันยาวมันสุ่มไก่เลยนะฮะ เฮ้ย ฉันต้องกลับไปเปลี่ยนกระโปรงสั้นๆจริงเหรอครับบอสฉันว่าหนูพูดไม่รู้เรื่องหรอก ไปเขียนใบลาออกง่ายกว่า แต่บอสคะแต่ว่าโปรเจกต์นี้ฉัน โอ๊ย เซ็งอะ เลขาผมนี่มันใช้ไม่ได้เลยจริงๆนะกลิ่นตัวก็เปรี้ยวแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เชยสุดๆไปเลยหน้าตาก็แย่พาออกงานสังคมด้วยนี่คงแย่แน่ๆผมไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนละเรียนจบสูงซะเปล่าแต่การแต่งตัวใช้ไม่ได้เลย แล้วไงวะฮะ เฮ้ยมึงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเว้ย